ครับหมายนี้หมาย
จานจานจาน
อยุธยาว่าว่า
เด็กตายเด็กตายจานได้เด็ก
ฮะ
เด็กตายเด็กตาย
ไม่พูดเป็นเล่น
นั่นน่ะเด็กนั่นน่ะ
ไหน
ทูน ทูนเด็กเด็ก
ขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วศพมาแล้วศพมาแล้ว
เฮ้ย
ศพมาแล้ว
เป็นเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ศพเด็กศพ
โอ้แม่เจ้า
ขาขาเด็กวะเนี่ย
เฮ้ย
ขาขาเด็ก
เฉย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
อุ้ย
ดูเปล่า
ตาย เป็นไรวะเนี่ยหายใจพี่
เฮ้ยตายนานยังวะ
ไม่หายใจแล้วจาน
ฮะ
ไม่หายใจไม่หายใจ
ตายนานแล้วเหรอ
ตายนานแล้ว
เฮ้ยแจ้งมูลทีดิ
รีบไปส่งโรงพยาบาลกันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลากหัววะ
ขอส่งโรงพยาบาลเร็ว
เฮ้ยตายนานแล้วกูสภาพนี้
ไปส่งโรงพยาบาลเร็ว เร็ว
เฮ้ยเอก กูตายตรงนี้แหละไม่ต้องถึงโรงพยาบาลหรอก
พอแล้ว
โอ้ ตายแล้วครับ
หายใจอยู่เปล่าวะ
ตกปลา ได้เด็ก
ไม่หายใจแล้ว
ไหนหันหน้ามาหน่อยครับ โอเคครับเป็นไงเด็กรอดปะครับ
ผมจะไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอดเหรอ
ก็จมน้ำไม่ต่ำกว่ามือกว่าชั่วโมงครับ
ก็ตัวดำปีขนาดนี้
เฮ้ยมันโยนไม่ไกลอาจารย์ครับเอาไหมคิดไหมคิดไหมจะใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ไกลอาจารย์ถ่ายไม่ถ่ายเด็กเลยถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายเด็กแล้ว เอาเด็กไปไหนเอาเด็กไปกินเหรอ เด็ก เฮ้ยทำอะไรเด็กอ่ะ ไอ้เชี่ยทำไมโยนน้ำโอ้เร็วมากครับ
ถ่ายเด็กมันว่ายน้ำ
จับเด็กโยนน้ำ เยี่ยจริงไอ้ตัวนี้